กระตุก <laughs> อุ้ยมาช่อนด้วยโอ้ย
นะช็อตเด็ดนะเนี่ย
โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยแทม
โอ้ช็อตเด็ดเลย
โอ้โหทั้งท่าล้มทั้งท่าอะไรเดี๋ยวมั่วหมดเลยเนี่ยโอ้ก็จะได้ตัว มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
โหดจริงๆวันนี้
ดู
กว่าจะได้มาแต่ละตัว
โอ้ย
กระโดดทุลักทุเลมากเลย
อือ
เอาไปหนึ่งช็อต
โอ้โหได้เต็มเต็ม
ยูซิงสีเหลืองครับเกือบหลุดเหมือนกันนะ
โอ้โห ได้เต็มเต็มช็อตเลยเมื่อกี้เนี่ยออฟ <laughs> ช็อตคนล้ม
ไม่มี action นะไม่มี action
เออช็อตคนล้มนะไงดองตีลังกาอย่าดูในคลิปนะ
เอาไม่เงียบเอาละ
เพย์บอยสีเหลืองนะแซมงัดหงายท้องหงายตีลังกาแล้ว โอเคครับฝากผลงานด้วยครับ
กบเลยกบโดดเลย กบโดด